เสียแล้วสงสัยจริงๆว่าเป็นพวกชั้นต่ำแบบไหน สุดท้ายก็เป็นพวกสี่ดาวชั้นต่ำ งี่เง่าชะมัด อย่าพยายามทำตัวเย็นชาไปหน่อยเลยนะไอ้ของปลอม เมื่อก่อนฉันก็เป็นราชาของเราวีรชน แต่เจ้าน่ะไม่ใช่ เจ้าน่ะมันไร้ประโยชน์ ขออภัยที่ต้องการปรากฏตัวของท่านนะ ราชาวีรชน แต่ว่าข้าได้เป็นพ่อของมาสเตอร์ มันก็เป็นเกียรติอย่างมากเชียวนะครับ ลูกสาวน่ะ
หยุดทะเลาะกันได้แล้วทั้งสองคน ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ให้ขนมนายนะ
โอ้
เอมิยะคุง คุณมีลูกแล้วเหรอ ทั้งๆที่คุณยังโสดอยู่แท้ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะ
คุณนี่มันเลวที่สุด หากเป็นเช่นนั้นฉันจะหลีกทางให้ ต่อจากนี้ไปให้เรียกฉันว่า Black Saber
โอเค งั้นฉันจะเอาเครื่องแต่งหน้าทองคำให้ก็แล้วกันนะ <laughs> ฉันควรจะตอบโต้กลับยังไงดีวะเนี่ย เออนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ป้าป่าหนูซี่หนูสุ่มได้เซเบอร์ ป้าป่าไม่มีทางแยกออกว่าเป็นใคร ไม่มีทางแยกออกหรอก แม่ว่าลูกใส่แล้วดูน่ารักมากเลยอะแม่ว่าเรามาถ่ายรูปเก็บไว้กันดีกว่า
เกิดขึ้นอะไรมากมายในช่วงเวลานั้น
ชิโร่ขอเพิ่ม
พอมาลองคิดดูแล้วมันเหมือนชุดที่ลินใช้เป็นประจำเลยแล้วนะ เดี๋ยวนะ ชุดนั้นมันมาจากไอ้นักบวชเชี่ยนั่นนี่หว่า ลูกรู้ไหมถึงเวลาต้องเปลี่ยนชุดเพื่อไปซ้อมแล้วนะ
โอเค เอ๊ะ จะจบแล้วเหรอ?